นะครับนักศึกษานะครับครูก็เอาละไดโวนะครับก็คือใช้อีกแบบหนึ่งก็คือใช้ ใช้ N O ก็คือ ดูดน้ำออกจากถัง ถึงจุดที่กำหนดแล้วคือให้หยุด นี่ก็คือแล้วเวลาน้ำ น้ำน้ำมันน้ำมาจากน้ำมันท่วมไงท่วมบ้านปุ๊บนะน้ำก็จะไหลลงมาที่บ่อพักครูนั่นนะ บ่อนู้นนะนะบ่อพักนั่นนะ อ่าก็คือแล้ว มีไดโวอยู่ใช่ไหมก็ดูดน้ำออก ดูดน้ำออกเสร็จปุ๊บเนี่ยครับก็คือถึงจุดที่กำลังจะตัดแต่ยังไม่ถึงก็ดูดออกไปเรื่อย นี่ครูไดโวมาใส่แล้วนะครับ นะทีนี้เราก็มาสลับสายนะครับจาก N เอ็น ซี เป็น เอ็น โอ นะครับเนี่ยแต่ common ไว้เหมือนเดิมนะครับสาย common นี้ไว้เหมือนเดิม ตำแหน่งนี้เหมือนเดิมสลับกับสองสายนี้ นะนี่ก็คือนะฮะ ก็อีกแบบหนึ่งสลับกันนะครับเมื่อกี้นะปลั๊กก็เสียบเหมือนปกตินะครับปลั๊กนี่นะฮะ อ่าอ่าตอนนี้เราจะ อ่านะครับเดี๋ยวก็จะเสียบปลั๊กนะครับนะเสียบปลั๊กลองดูนะสลับแล้วนะครับ อ่า ปั๊มก็จะทำงาน อ่าตอนนี้นะครับไหนโวก็จะดูดละตอนนี้ถึงจุดที่กำหนดนะครับเดี๋ยวก็จะตัด อ่าจุดที่กำหนดปุ๊บเนี่ยนะฮะเนี่ยเดี๋ยวจะตัดเนี่ยตัดเลย ยังอยู่ในตำแหน่งนี้อยู่ใช่ไหม นี่ครูก็เอาสายยางเนี่ย อ่า ก็มารดน้ำต้นไม้ตรงนี้ นะครับ อ่าเดี๋ยวมันหมดจากบ่อก็จะนั่น อ่ารดต้นไม้ตรงนี้ นะเนี่ย เป็นลักษณะนี้นะครับการทำงานนะฮะ อ่านี่ อ่าวิธีเลือกใช้งานเธอก็เลือกใช้งานได้นะเวลาสั่งก็คือให้สั่งจากนะฮะ นะให้มันมี สอง contact เนาะ เนี่ยใช้งานไปเรื่อยๆตัวนี้ถึงจุดกำหนดก็จะตัด อ่าในกรณีคุณจะใช้ในลักษณะเป็นวงบ่อนะ นะในบ่อพักน้ำคุณนู่น เอาละครับนักศึกษานะตอนนี้ครูก็ได้นะฮะนะ ได้น้ำมาครึ่งถังแล้วนะครับก็คือแล้วน้ำออกมาครึ่งถังแล้วแต่ก็คือแล้วน้ำมันเยอะ นะน้ำมันเยอะก็คือแล้วฮะต้นไม้มันก็ยัง ชุ่มฉ่ำอยู่นะครับก็เลยนะฮะอ่าก็เลยทดลองไม่ ไม่สิ้นสุดอ่าก็คืออย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นะครับนะถ้ามันถึงจุดกำหนดปุ๊บนะน้ำมันลดลงมาเงี้ย อ่าทีนี้ครูน้ำใส่ในนี้นะครับ มันก็จะหยุดอัตโนมัติอย่างนี้ อ่า ไอ้วงบ่อ น้ำขึ้นมานะครับน้ำขึ้นมาปุ๊บตัด ปั๊ม น้ำลดปื๊ดตัวนี้ก็เพิ่มลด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  ถึงจุดกำหนดปุ๊บ ตัดอย่างนี้ นะครับนักศึกษานะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมานะครับอ่าเราจะมา เขียนเป็นวงจรนะครับก็ต่อนะฮะปั๊มน้ำไปใช้งานนะตอนนี้ครูก็ได้ถอดออกมาแล้ว ตอนนี้นะฮะจะเป็นลูกลอย ลูกลอย ในนี้มันจะมีสวิตช์เป็นมี limit switch อยู่สามมี มี limit switch อยู่สามขาคือขาใช้งานสามขาคือขา common ขา เอ็น โอ เอ็น ซี เอ็น โอ เอ็น ซี อ่าดูไงเป็น common N O N C สีดำจะเป็นฮะ common นี่จะเป็นอะไรครับ N N C อ่าเข็มมิเตอร์วัดได้ขึ้นอ่านี่เป็นแล้ว N O อ่าอันนี้อ่าแล้วก็มาดูนะครับใช้มิเตอร์วัดนะครับ ใช้มิเตอร์วัด อ่าสีดำ ตั้ง โอห์มกันละกันนี่มิเตอร์นะครับ นี่ก็คือสภาวะนะครับ ปกติเนาะ อ่าเข็มก็จะขึ้น แต่เลยพบตั้งสิบโอห์มนะฮะ เข็มขึ้น อ่าเราแล้วฮะให้มันทำงานปุ๊บนะก็จะดับ ตั้งตรงก็จะดับ ตั้งตรงนี้ เข็มก็จะดับ อ่าตัวนี้ก็จะทำงาน อ่าใช้หลักนี้นะครับ อ่าที่ได้ทดลองแล้ว ตอนนี้เรามาดูภายในของมันตอนนี้มันจะกันจะกันน้ำไปอยู่แล้วนะครับนะกันน้ำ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 เข้าไม่ได้ นะสายนี่จะเป็นสายกันน้ำแช่น้ำได้เลย เรามาดูนะครับตอนนี้นะฮะนะโครงสร้างภายในก็จะมีเป็นเป็นเป็นนะฮะเป็นลูกบอลอยู่ เป็นตุ้มเหล็กเหล็กอยู่แล้วก็คือแล้ววิ่งภายในนี้อ่าเดี๋ยวผมได้แคปหน้าจอไว้แล้วเรามาดูนี่นะครับนี่นะ นี่ไง เป็นตัวนี้เนี่ย อ่าตัวนี้ก็คืออะไรฮะเนี่ยเป็นลูกบอลอย่างเงี้ยแล้วไปแตะ limit switch ตัวนี้ นี้ก็คือที่เขาใช้งานเนี่ยมันแค่สองขานะครับนะใช้สองขาจริงๆเราใช้สามขาแต่เราใช้สามขา limit switch ก็เป็นลักษณะนี้ อ่า อันนี้ไม่ต่อใช้งานนะครับอันนี้จะมีบอกว่าต่อใช้งาน มอเตอร์ตัวใหญ่ อ่าอันนี้ต้องผ่าน magnetic นะครับแต่ของเราไม่เป็นขนาดเล็กไม่ต้องใช้ สายเนี่ย อ่า อ่าจะเป็นภายนี้จะเป็น limit switch นี้ครูเคยสอนมาแล้วนะครับนะตัดต่อแบบนี้ ตัดต่อแบบนี้ นะนี่ไปดู YouTube ของเขานะครับ นะครับ นักศึกษาเรามาดูนะครับเดี๋ยวครูจะเขียนเป็นวงจรให้นะครับนะเขียนเป็นวงจรการทำงานนะครับ อ่าคือมันต่อสายไฟแค่สองเส้นสามเส้นนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็รู้หลักการทำงานของมันแล้วใช่ไหมตัวเนี้ย นะก็คืออะไรเป็นลูกลอยที่จะมี limit switch อยู่ภายในนะครับแล้วจะมีสาย จะมี การสายใช้งานขาต่องานสามเส้นนะครับสามเส้นตัวนี้ สีดำ common สีฟ้า เอ็น ซี เอ็น ซี อ่า สีน้ำตาล เอ็น โอ อ่าก็คือเลือกใช้ได้นะครับสามเส้นก็เลือกใช้ได้นะครับนะถ้าเป็นสีสีดำต่อต่อกับไฟเลย อันหนึ่งสี ต่อคาอะไรครับ common สีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็คือละ อ่าก็คือน้ำเข้าถัง น้ำเข้าถัง น้ำเข้าปุ๊บเข้าถังถึงจุดที่เรากำหนดก็จะตัดอ่าไม่ทำงานมอเตอร์ไม่ทำงาน นี่ถ้าเราใช้น้ำเงินถ้าเราใช้ละสีน้ำตาล น้ำตาลนะครับน้ำตาล น้ำตาลก็คือน้ำออกจากถัง น้ำตาลนี่ น้ำตาล อ่าน้ำตาลไทยกับไฟแทนเลยปุ๊บเนี่ยก็คือ ดึงน้ำออกจากถังถึงจุด กำหนดเมื่อไหร่ ที่เราตั้งไว้ก็แล้วจะตัดอัตโนมัติแบบนี้นะครับ แล้วก็คือเราเราแค่แล้ว อ่าเอาสายมาแค่แล้วตัด สายแค่เส้นเดียวนะครับปลั๊กตัวผู้ตัวเมีย อ่านี่นะครับปลั๊กตัวผู้ตัวเมียนี่ นี่นะฮะ ปลั๊กเส้นเดียวกันแล้วมาตัดสายเส้นหนึ่งแล้วเอาละ สายจาก อ่าลูกลอยตัวนี้นะครับดำ ใช้ดำกับน้ำตาลก็ได้ ดำกับฟ้าก็ได้แล้วแต่เราจะเลือกเอาอ่าตอนนี้เราก็มาดูวงจรนะครับแต่จะเขียนวงจรคร่าวๆนะ อ่าตอนนี้เรามาเขียนวงจรคร่าวๆเนาะ อ่าตัวนี้ก็คือแล้วเป็น ปลั๊กไฟใหญ่เลยดีกว่า ปลั๊กไฟสองร้อยสิบโวลต์เนาะ นี่ไง ปลั๊กเนี่ย สองร้อยสิบโวลต์ผ่านสายมาปุ๊บผ่านสาย สายเส้นหนึ่งนะครับเส้นหนึ่ง อาจจะมีสวิตช์นะหรือมีสวิตช์อยู่ สามขาตัวนี้ใช่ไหมในนี้ใช่ไหมครับนี่นะปิดเปิดปิดเปิดนี่ อ่า ต่อถึงกันทีนี้น้ำเข้านะครับนี่ก็สีนะ สีดำ หรือคอมมอน ต่อกับสีละ ฟ้าหรือ N แล้วครับ C นะคือน้ำ น้ำเข้า น้ำเข้าถึงเมื่อไหร่ นะถึงจุดกำหนดก็คือแล้ว ตัดนะครับน้ำเข้า เลยตัวนี้ เข้าไปต่อแล้ว ปลั๊ก นะ ปลั๊กนี่สำหรับเสียบนะฮะปั๊มน้ำใช่ไหมปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำก็จะมีแล้ว เป็น อ่าสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ แล้วไปเข้ากันแล้วมอเตอร์ อ่ามอเตอร์ มอเตอร์แล้วฮะมอเตอร์ A เอ ซี ก็ได้เป็น เอ ซี ก็ได้หรือ ดี ซี ก็ได้นะครับ ดี ซี ตัวนี้ถ้าเป็น เอ ซี เอ ซี ดี ซี ได้หมดเลยนะครับตั้งแต่ละฮะสิบสองโวลต์ ไปจนถึงนะฮะสามร้อยแล้วแปดสิบโวลต์ อ่าส่วนมากก็จะต่อ เอ ซี นะครับตัวนี้ตรงนี้ก็เป็นบวกลบ อ่าตัวนี้ก็คือมอเตอร์ก็จะหมุนเนี่ยก็จะตัดต่ออัตโนมัติโดยจะมีตัวนี้เป็นจะควบคุม อ่าส่วนอันนี้ก็เป็น N แล้วครับ อ่าสีสี สีน้ำตาล น้ำตาลเนาะน้ำตาล น้ำตาล เอ็น โอ ไอ้นี่คือแล้วน้ำแล้วครับ น้ำออก น้ำเข้าน้ำออกตัวนี้ ถึงเมื่อไหร่ นะเลือกเอา อ่าเอาเลือกเอาก็จะเอาแบบไหน อ่านี่ก็จะเป็นไฟ เอ ซี ดี ซี ก็ได้นะครับตั้งแต่ สิบสอง โวลต์ สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบสอง สองร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยนะฮะแล้วแต่นะครับเป็นไฟ ดี ซี เอ ซี ไปถึงสามร้อยแปดสิบแต่คือหนึ่งเฟสนะครับหนึ่งสามร้อยสิบสามเฟสอะเฟสเดียวนะครับหนึ่งเฟส ไฟแค่เฟสเดียว อ่าทีนี้เราก็จะมาดูนะครับครูทดลองปฏิบัติแล้วเนาะปฏิบัติอยู่แล้วปุ๊บอ่ะเรามาเขียนคร่าวๆอันนี้จะเป็นแท่งน้ำ อ่าเป็นแท่งน้ำนะครับเป็นแท่งน้ำเราจะใช้ไดโวหรือปั๊มน้ำก็ได้แล้วแต่นะครับตอนนี้นะเป็นปั๊มน้ำ เราก็ใส่เลยครับ นะได้เป็นทุ่นนะครับทุ่น ทุ่นอันนี้ก็ละ นะลูกลอย ทุ่นแล้วก็ตั้งลูกลอยไว้นี่ก็เป็นลูกลอยตัวนี้ อ่า กรณีที่น้ำนะครับนะนี่เราเป็นก๊อก ก๊อกน้ำตัวนี้เป็นก๊อกน้ำนะเราก็ใช้น้ำ นะนี่จะเป็นมอเตอร์ มอเตอร์เนี่ยก็ต่อกับไฟตัวนี้ละ น้ำเข้ามาเนี่ย ตัวน้ำเข้ามานะพอแล้วฮะมันตัดปุ๊บนะครับตัดปุ๊บ นะนี่คือ น้ำหมดปุ๊บนะตัวนี้ก็อยู่ตำแหน่งนี้ปุ๊บตัดจริงๆแปะใช่ไหมครับเป๊ะ น้ำค่อยๆแล้วเพิ่มขึ้นมา เพิ่มขึ้นมา เพิ่มขึ้นมาอ่ะสมมติถึงนี่ถึงลูกลอยตัวนี้นะ ถึงจุดนี้ลูกลอยตัวนี้ก็คืออะไรฮะ อ่าอยู่ตำแหน่งนี้แหละข้างบนเนี่ย นะ ตัวนี้ละ มันหมดแล้วปุ๊บน้ำน้ำก็จะอะไรฮะ ปั๊มน้ำเข้ามาทำงานนี่ เข้ามาน้ำก็จะเพิ่ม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 ปุ๊บถึงจุดที่กำหนดแล้วตัด อ่านี่คือน้ำนะฮะน้ำเข้า ต่อมาน้ำออกนะในกรณีที่เป็นบ่อพักนะบ่อพักน้ำหรือจะต้องการน้ำออกเนี่ย ถังอันเดียวกันแหละ ถังอันเดียวกันแล้วใส่แล้วฮะ ทุ่นอันนี้ไปแล้ว ลูกลอย อ่านี้ไดโวตัวนี้นะครับไดโวตัวนี้อ่าตัวนี้เมื่อกี้ปั๊มอยู่นอกใช่ไหม อ่าไดโวเมื่อกี้ไอ้ตัวนี้มอเตอร์อยู่นอกนี่คือละดูน้ำออกมอเตอร์ต้องอยู่ใน นะนี่ก็แล้วน้ำออกถัง อ่าแล้วก็เสียบปลั๊กไปเสียบปลั๊กไปตัวนี้นะสลับคืออันนี้ไง สลับไปแล้ว อ่าสลับ อ่าอันนี้ก็คือ อ่าพอนี่มันอันนี้เราต่อกันแล้ว ท่อระบายน้ำใช่ไหมล่ะ น้ำฝนมาเนี่ยนะปุ๊บนะทีแรกมันไม่ทำงาน ไม่ทำงานใช่ไหมครับมอเตอร์ยังไม่ทำงาน พอน้ำเข้าในถังปุ๊บนะตัวระดับน้ำละเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นถึงจุดที่กำหนดนะถึงจุดที่กำหนดปุ๊บ นะสมมติว่าถึงจุดกำหนด ลูกลอยก็จะมาฮะ อยู่ตำแหน่งนี้ อ่ามอเตอร์ก็แล้วฮะมาปั๊มน้ำออกไปเลยฟืดปืดปืดอ่าส่วนน้ำฝนก็แล้วไหลเข้ามาที่นี่ อ่าถ้าฝนยังไม่หยุดตกนะน้ำไหลเข้ามานะมอเตอร์จะทำงานตลอดเลย อ่ามอเตอร์จะทำงานตลอด อ่า พอฝนหยุดตกแล้วปุ๊บนะก็คือระดับน้ำนะมอเตอร์ดูดน้ำออกไปแล้วนะมอเตอร์ก็คือแล้ว อ่าระดับน้ำเริ่มลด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 ถึงจุดที่กำหนดปุ๊บนะนี่ก็จะตัด อ่าตัดการทำงาน อ่านี่คือแล้ว อ่าก็คือน้ำแล้วออกจากถังก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่า อ่ะนักศึกษานะครับนะวันนี้เอาไว้แค่นี้นะนักศึกษาคงได้ความรู้ไม่มากก็น้อยในการนะครับ ในการสอบในการนะฮะต่อใช้งานอันนี้ limit switch ก็จะมาตำแหน่งนี้ นะน้ำออก มาตำแหน่งนี้ตัวนี้ก็จะ ต่อตัวนี้ นี่ไม่ใช่ อ่า อ่ะนักศึกษานะวันนี้ไว้แค่นี้นะครับนักศึกษาได้ความรู้ไม่มากก็น้อยในการนะครับ ในการ ติดตั้งระบบปั๊มน้ำอัตโนมัติ อ่าแล้วก็สั่งมาจากเนี่ยลูกลอยแล้วสั่งมาได้นะครับนะสั่งมาแล้วสายตัวนี้นะมันก็จะเป็นสาย ที่แช่ลงไปในน้ำได้เลยนะครับสายที่จะละสำหรับ อยู่แช่อยู่ในน้ำอยู่แล้ว อ่า อ่าเอานี้ไว้แค่นี้นะครับนักศึกษาคงได้ความรู้ไม่มากก็น้อยในการซ่อมนะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาที่นี้นะครับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ